เดี๋ยวไปตีลองตีดูนะ ผมมีอยู่แค่ชิ้นเดียวครับ ลุงผมตีปีกทองบวก2แตก ไหนบอกว่า 96% ติดอะครับ ลุงก็บอกแล้วว่า 4% มีจริง 4% มีจริงครับ เขาเอา 4% มีจริงไงเขาบอก อะไรวะนะ สวัสดีครับลุง สวัสดีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปตีให้นะผม ไหนๆก็ นะ ตีหมวก1ปีแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยไปแลกใหม่ก็ได้ เราไปตีก่อนนะ ช่วงนี้มันติดเทรนติดเทรนตีบวก เดี๋ยวเอาเซฟผิดอีก ไปตีที่เมืองไหนเดีย ไปตีที่เมือง ไปตีที่โบสถ์ได้ไหม ตีในโบสถ์ ตีในโบสถ์เขาว่าโชคดี กิจกรรมตีบวกมีกี่วันครับ ถึงวันที่เท่าไหร่ดูแป๊บหนึ่ง 10 ถึง 24 ครับผม 10 ถึง 24 เดี๋ยวนะผมขอ ตีประดับ เอ้ย ตีหมวกนี่ใช้หินอะไรวะนะ <laughs> อะไรไม่ หยิบไปให้หมดแล้วงั้นอะไม่รู้ว่าหินอะไร อยู่ไหนเนี่ย เราต้องหยิบไป6กล่อง 6 อันนะ เพื่อเป็นสิริมงคล 6 อัน ไปตีเมืองไหนเดีย ผมว่าเมืองนักดาบดีกว่า เมืองนักธนูนะ น่าจะดี บรรยากาศสวยงาม ท้องฟ้าแจ่มใส เสียง จิ้งหรีดเลไลนะ อย่างนี้แหละแจ๋ว 4% รอลุงอยู่ <laughs> คุณอย่าพูดอย่างนั้นดิ <laughs> คุณจะพูดอย่างนั้นดิ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะเนี่ย ตรงไหนวะเนี่ย อันนี้ซ่อมอาวุธนะ อันไหนเนี่ย นี่ป่ะ นี่เหรอ นี่ไง อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ ตัวละถูกละ นี่ เราต้องหามุมนั่งดีๆหน่อยนะ นะ มุมไหนเดีย นี่ มุมนี้แล้วกัน เอา เดี๋ยวสิเพื่อน นะ หมวก 1 ปีนะครับ ถ้าบวก6 เราจะได้ กรีดนะครับ นี่คือ skill ที่นะ ที่ทุกคนอยากได้ ที่ทุกคนใฝ่ฝัน ที่ทุกคนอยากได้ <laughs> นะ เราใช้โอริ ใช้อีลูนี่นา นะ จัดไป อีลูเราค่อยไม่ค่อยมีด้วยนะ เออนะสวัสดีครับลุงนะครับสวัสดีครับผม ลุงทำอะไรอ่ะจานจะไปดังสิผมกำลังจะตีบวกไง เอาแล้วนะ ขั้นแรกนะขั้นหนึ่งนะ อ่ะ3 2 1เออมาแล้ว3 2 1อ่ะต่อไปนะ ขั้นที่สองนะ เออขั้นที่สอง เยี่ยมเลย อ่ะต่อไปขั้นที่สามนะ เออขั้นที่สามก็มาขั้นที่สามก็มาเออเอาอีกเอาอีก ขั้นที่สี่ นี่ขั้นที่สี่ก็มาโถ เอ้ยเดี๋ยวนะมันบวกสี่ไม่ใช่เหรอ เอ้าบวกห้าที่48%ไม่ใช่เหรอ เอาจัดไป เออเขาจัดไป <laughs> บวกสี่เองอะผมก็ไปแล้วอะ <laughs> บวกสี่มันก็ไปแล้วอะ นี่ ไปหาใหม่ก็ได้เช่ ถ้าบวกห้าผมจะหยุดแล้วนะจริงๆเออถ้าบวกห้าผมหยุดแล้วนี่มันบวกสี่มันไม่ได้ไม่ได้ ถ้าบวกห้านี่ผมหยุดแล้ว <laughs> เฮ้ เฮ้จานหนึ่งอายุอะ โทษจานหนึ่งเลยจานหนึ่งยุจานไม่ห้าม จานไม่ห้ามอ่ะ จานมันไม่ห้ามผม ไม่เป็นไรหาใหม่ก็ได้ อีกตั้งหลายวัน <laughs> อีกตั้งหลายวันเอาวาร์ปไปไหนวะน่ะวาร์ปมั่วแล้ว ช่างเถอะบวกห้าลุงก็ไม่หยุดหรอก เออคุณก็รู้ว่าผมบวกห้าก็ไม่หยุดอยู่แล้วอะ <laughs> ผมต้องบวกหกอะ ไม่ได้ไม่ได้มันต้องบวกหก